สวัสดีครับ นี่นะครับคือการเหน็บหรือการปลูกหญ้าเนเปียนะครับ ระยะชิดซึ่งใช้ท่อนพันธุ์ที่เราผ่านการอบให้งอกรากและยอดมาแล้วนะครับ เหมือนกับที่น้องเขาถือนะครับเนี่ย ก็คือ เปอร์เซ็นต์การรอดเนี่ย100/100นะครับ เวลาเหน็บนะครับเหน็บนอนๆนะครับ ระยะห่างระหว่างต้นนะฮะหรือระหว่างแถวนะครับ เรากำหนดด้วยเส้นเชือกแล้วก็แปรผันตาม พื้นที่นะครับทั่วไปนะครับ ถ้า สังเกตนะครับ ถ้าท่อนเล็กเราจะเหน็บให้2แต่ส่วนใหญ่จะงอกนะครับ คือข้อเสียคือเหน็บยากนิดนึงเพราะว่าจะ กลัวหักแต่ข้อดีคือเหน็บ ที่ไหนเกิดที่นั่นนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ ถ้าท่อนเล็กก็เหน็บ2ซื้อประกันไปเลยนะครับ การปลูกแบบนี้ดีอย่างหนึ่งคือลดเปอร์เซ็นต์การสูญเสียหรือการไม่เกิดนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตหรือผลลัพธ์ค่อนข้างแน่นอนนะครับ ครับ นี่คือที่เราปลูกไปแล้วนะครับ และนี่คือ ที่กำลังจะปลูกนะครับ ทั้งหมดที่เหลือ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ลักษณะเราก็ตามลักษณะของระบบการให้น้ำที่เรามีนะครับ